เอ๊ะต่อไปบุสิ
ทางนี้นายนายนายไปสูงสูงอยู่อีกอ่ะ
ไม่เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวมันนอนมันจะไปตัวเนี่ย
กิยา
อันเนี้ยเก็บไปเก็บไปใส่ซอกซักผ้า
วิ่งเลย
เนี่ยเดี๋ยวนอนเนี่ยเก็บไป
ไหน
เนี่ยอันนั้นน่ะที่มึงย้ำน่ะ
ข้างหลัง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 
นี่
อักเลีย
ให้อันนั้นก็ไป อันนั้นก็ไปมันไปใส่ซอกซักผ้ามันได้ซักเตอ
โอ้เอ๊ะต่อไปบุรี นี่ไงของเสื้อผ้า เราได้มา แหละ ใส่นี้ใช่ไหม ใช่ไหมตรงเนี้ย
อืมอืมอืม
แหละ ฮ่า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  หายไปไหนแล้ว เอารองเท้าอยู่นี่หรอ
เริง เริงแก้ว
มาใส่รองเท้ากัน แล้วมันใส่มันยุ่งยากจริงวะเนี่ยเนี่ยมันใส่ยุ่งยาก อย่างนั้นมันใส่ยุ่งยากจริงอ่ะ มันใส่ยุ่งยากจริงๆมันใส่ยุ่งยากจริงๆเนี่ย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 ใส่ได้ละ กว่าจะใส่ได้ วิ่งเลยเมื่อกี้อ๋อ อ๋อ
ว่าเขาว่านี่นี่เดี๋ยวพอว่า
นี่มันคือรถใช่ไหมเออ
เฮ็ดเขาอะ
ไม่เป็นไร เรายังปีนได้อยู่ แรก มา ซับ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  นี่คือหน้านะครับ มาปีนตรงนี้ดีกว่า อึ๊บ ปีนได้แล้ว โซสิ
เป็นลำหน่อยคนเอาไป เสียให้หมดเลยเลย คนใหญ่หลอนคนนี้ เขาเว้ย เขาป้าเขาแล้วไอ้เป้าเนี่ยเขาว่าเขาว่าเจ้าลูกเขานะ นี่นี่คุณอย่าห้ามว่าเขาหู
เยี่ยวน้ำหมิ่นน่ะ โอ้วิ่งมากเลยโอ้โห เอาวิ่งเลยอ้าวิ่ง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 เลย วิ่ง โอ้มืด ก็จะมืดละ มันจะใกล้จะมืดละ
นั่นแหละตัวให้เขา
วิ่งวิ่งวิ่งผมบอกเลยว่าวิ่ง เห็นนะวิ่งวิ่ง ฮ่าฮ่ามองไม่เห็นอะไรเลยเราเห็นแค่ ไม่รู้ ตอนนี้ยังวิ่งเลยนี่ไงเป็นไงค่ะ ไงล่ะวิ่งวิ่งหมดอะวิ่งหมดเออ วิ่งหมดมันไม่ใช่ตอนกลางคืนนะครับแต่มาตอนเช้านี่ไง นี่คือเปิดของจริงครับเช้าอยู่นะครับ <laughs> ไม่รู้กี่โมงแล้ว ผมดูไปอ่ะ นี่มัน
เขาซักห้องหมอนี่เรา
โอ้ สี่โมงเองเหรอ สี่โมงสามสองครับที่ผมถ่ายเนี่ย ไป
เออคิวพ้นตัวเร็ว
แหว ตัวนี้มันง่ายจริงๆวะเนี่ยการเปิดเนี่ยแม่ไฟใช่ไหมเปิดง่ายๆนี่ไง ออกละ
เออครับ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 
แล้วปิด
มานี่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  เดี๋ยวพาเขาไปกับคนเราถึงหมดอ่ะ
เปิดดูนะ วันนี้ขึ้นมานี่นี่นี่ ก็จะล็อกได้แล้ว ไม่ได้โม้นะครับ โอ้ก็ดีจริงๆ ไปดูกัน
ชอบหายะคุณใช้ยะ
จริงๆนี่มันคือห้องลับชัดๆเลยเฮ้ย มันมืดมัน
ใส่หัวกันหมดนะ
มันมืดทุกคน มันมืด ไปมันมืดมันมืด
ออกไอ้ที่ละ
โอ้ก็จะเห็นว่ามัน มันถึงเป็นอย่างนี้หรอ ก็มันปรับแสงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมไงล่ะเออมันก็เลย ทีนี้มาดูอะไรกันวิ่งวิ่งวิ่งตึมตึ๊ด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  โอ้
เมื่อการมาโค้กันนี่
โอ้เนี่ยมันเชื้อโรคชัดๆไปละ เชื้อโรคมันอยู่ด้วยเมื่อกี้มันวิ่งเลยแฟดเลย ตึ๊ด มียาใกล้ๆนะครับ โอ้ฉัน โอ้ ยังดีเลยทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ แต่ถ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับแต่ถ้าไม่อยากกดก็ ช่างเถอะ ไอ้ นะครับ ก็ไม่รู้นะก็ไม่ถ้าเกิดไม่กดก็ไม่กดก็ได้นะครับ กดหรือกดหรือกดไม่กดก็ได้แต่ไลค์อ่ะเยอะๆหน่อยนะครับ ไลค์เยอะๆหน่อยนะครับ เร็วๆดิ มันไม่เร็วๆ
อันนี้เดี๋ยวเขาจะว่า
มันไม่หยุดว่ะคลิก เฮ้ย เฮ้ย หยุดไม่ได้ กดไม่ได้ เฮ้ย มันไม่หยุดอะมันกดไม่ กดไม่ถึงอะอ๋อ ลืมไปหกโมง ต้อง ฉันทะ ฉันตั้งเวลาหกโมงสามสิบไว้นี่ ตอนนี้หกโมงสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ฝั่งรออีกแป๊บเดียวก็จะมาแล้ว นี่ครับขยะกับเรือชูชีพบ้านผมบ๊ายบายนะครับ